กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ <laughs> เราอยู่กันในประเทศนะครับเพิร์กทาวนะครับอ่านถูกปะวะ เออ อ่านไม่ถูก น่าจะอ่านมาเพิร์กทาวน์มาแล้วก็ลองฟังหรือไม่ก็ลองฟังดู
Perk. Perk.
เออ นั่นแหละ ตามที่ได้ยินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมา ก็คือไม่มีอะไรหรอก ก็คือมานั่งฟาร์มของนะครับ ขึ้นปังนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 10%ละนะครับตอนนี้ได้ประมาณ 10%ละ มันไม่มีอะไรยากเกินใจแค่นั้นแหละ คือประเทศนี้นะครับตอนนี้ฟรีอยู่แล้วอยู่นะครับ สามารถเข้า Discord นะครับ แล้วก็กดกรอก whitelist นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับจะ2 ทุ่มละนะครับคนเล่นตอนนี้ก็ประมาณอยู่ที่119คนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลเบลแล้วกันนะครับ ซึ่ง เออ ลืมบอกไปนะครับ เข้ามานะครับเขาจะมีรถแจกนะครับ คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นรถฟาร์ม 60 โลนะครับ แล้วก็รถจกปูนนะครับออดี้นะครับ รถออดี้ ออดี้จีนแดงอะนะเดี๋ยวผมพาไปดูที่เลเบลนะครับ เราก็อยู่เป็นเลเบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ไอ้ผมจะมาพามาดูของตีแม่งซึ่งของตีอ่ะที่มันต้องใช้นะครับ ที่มันจำเป็นเลยก็คือ เอาต้นๆก่อนแล้วกันนะของอุปกรณ์70%นะครับ มีอันนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้ทั้งหมด 10 อันนะครับ เพราะมันใช้อย่างละ 5 อันนะครับ อันนี้ 10 อัน ส่วนอันนี้ต้องใช้ 20 อันนะครับ แต่เนี่ยหาง่ายหาง่ายนะครับ แค่คุณไปฟาร์มนะครับแล้วมาการฟาร์มครั้งหนึ่งครับ จะ drop ค่าประสบการณ์มาให้คุณนะครับ คือโอกาสก็ 70%นะเออ ก็ตีเถอะ ก็เดี๋ยวมันมีเอ้ยนี่คือไวเบนะครับ ซึ่งไวเบเนี่ยผมกลัวที่สุดละคือไวเบกับไปสองตัวเนี้ย คือโคตรกลัวแบบกลัวแม่งแตกนะครับ ซึ่งของแม่งฟาร์มอย่างยากนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมอ่ะน่าจะยังไม่ได้ตีหรอกชุดหนึ่งอ่ะ ก็คือของที่มันต้องใช้เนี่ยคืออย่างนี้เลยที่ผมไม่ดูอ่ะ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด 3 อัน 3 อันในการตีนะครับสามอันในการตีครั้งหนึ่งแต่ผมพาไปดูอาวุธนะครับ เออลืมบอกนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาตั๋ว AFK ตรงเนี้ยแต่มันต้องใช้200ใบนะไป ยืน AFK ครับ แล้วก็มากดตรงว่าอาวุธที่ใช้ AFK นะครับ ก็คือมันใช้บัตร AFK แล้วก็เหรียญออนไลน์นะครับ 200ใบนะครับสามารถตีได้1ครั้งแล้วก็ใช้เหรียญออนไลน์ด้วยนะครับ เลือกเอาเลยว่าจะตีไหนแต่โอกาสนะครับแค่ 30% เท่านั้นนะครับผมลองตีมาแล้วแต่ผมแตก นะผมก็เลยว่าเอ้ยกูไม่เอาละกูมาเอาปากฉลามคือ 100% ดีกว่านะครับอย่างที่บอก นะครับดูของตีนะครับไวเบ2อันนะครับแล้วก็ ไอ้วูปินน่ะปากฉลามนะครับ10อันแล้วก็ นี่คืออะไรอะ เหล็กเหรอ นะครับอันนี้50อันส่วนนี้เหรียญค่าประสบการณ์20เหรียญค่าประสบการณ์เนี่ยหาง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็สายไฟ10อันนะครับปูน10อันแล้วก็น่าจะเป็นบูปินนะครับ นี่บูปินแล้วนี่คืออะไรวะ weapon เอาเป็นว่าช่างมัน นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย5อัน ซึ่ง ถามว่าไอ้ตัวนี้หาจากไหนนะครับกดมาตรงนี้นะครับชิ้นส่วนอาวุธนะครับในการทำก็คือเนี่ยเห็นไหม คุณต้องใช้ไวเบ1อันแล้วก็เนี่ย10อันก็ถึงไอเนี้ยคือต้องใช้ทั้งหมด20อันนะครับ เผื่ออาจจะใช้มากกว่านั้นด้วยเพราะนี้แม่ง 70% ลืมดูด้วย นะแล้วก็เหรียญค่าประสบการณ์50นะครับแล้วก็นี้5ผมบอกก่อนเลยว่าของแม่งแบบเสียแบบติดอะเสียไม่ติดอะเสียไม่ติดคือแบบล่มจมอะแค่นั้นแหละ ซึ่งตอนนี้ผมมีทุกอย่างเกือบจะครบละอีกขาดอีกไม่เยอะนะครับขาดแล้วก็ขาดเงินด้วยลืมขาดเงินด้วยนี่หว่า เงินนี้ต้องใช้เอาง่ายคือ100,000อะนะครับซึ่ง ผมอะวันเนี้ยผมจะมาฟาร์มให้ดูเว้ย คลิปมันอาจจะไม่ได้มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกผมแค่จะมาฟาร์มให้ดูเฉยๆว่าแบบว่า มันหาอะไรยังไงนะครับลืมให้ดูไอ้ปีกนกฟ้าเลย ผมเรียกมันว่าปีกนกฟ้าแล้วกันผมก็อ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะ นะครับก็คือนี่แหละที่ผมบอกอะที่ผมบอกว่าผมใช้เวลา2วันในการฟาร์มแม่ง นะครับแล้วก็ ส่วนอะไรอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย ก็คือที่ผมฟาร์มมานั่นแหละที่ผมแบบว่ามีเกือบจะครบละ แต่ก็ขาดอยู่อะนะครับ ลืมบอกนะครับถ้าคุณยืน AFK ใช่ป่ะแล้วมันจะได้ตั๋ว AFK ลดนะครับเก็บให้ได้ทั้งหมด 4,500 นะครับเพื่อแลก T20 4,500 มันใช้เวลาในการยืนประมาณกี่นาทีวะ2นาทีป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช้เวลาในการยืนตั้ง2นาที
เอาอีกถุงนึงไหม
โอเคตอนนี้ผมซึ่งตอนเนี้ยผมแบบว่า ผมหาคนที่แบบว่า <coughs> ให้ผมแบบ
เครียดจะแย่แล้ว
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
อย่าลืมไปคลายเครียดนะ
ตกใจหมด ตัดเฮ้ย
เครียดจะแย่แล้ว อย่าลืมไปคลายเครียดนะ เครียดจะแย่แล้ว อย่าลืมไปคลายเครียดนะ
ก็คือตอนเนี้ยผมหาคนที่ผมแบบว่าสามารถแบบ ดีลในการเรื่องซื้อขายปูนกับสายไฟได้ละผมไม่ต้องไปจกเอง
เครียดจะแย่แล้ว อย่าลืมไปคลาย
แต่ถ้าถามว่า จกเองคุ้มกว่าไหมมันคุ้มกว่า แต่ขี้เกียจ ตอนนี้ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว เดี๋ยวผมขอฟาร์มส้มให้ไอ้ลูกแดงๆครบก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้แบบว่าไปเอาของที่อื่นอย่างแบบที่อื่นต่อเลยนะครับ ผมลืมบอกนะครับว่าไอ้ปีกนกฟ้าเมื่อกี้ที่มันแบบได้มามันได้มาจากในการฟาร์ม แอปเปิลตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะ drop นะครับ แต่โอกาส rate drop ก็ไม่ง่ายไม่ยากครับปานกลางก็ได้อยู่ถ้าสมมติว่าได้ก็ได้เรื่อยๆเลย ผมก็ยังงงอยู่เลยเอ้ยมัน rate drop มันเท่ากันหรือเปล่าวะ แต่ผมต้องเอาส้มไปขายอีก ไม่มีตังค์ละ ผมขออนุญาตฟาร์มไอ้ลูกแดงๆหัวใจสีแดงให้ครบก่อนนะครับเอาเป็นว่าเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ผมฟาร์มครบแล้วดีกว่าเนาะเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการ ฟาร์มไอหัวใจสีแดงเสร็จละไม่รู้ว่ามันอ่านชื่อว่าอะไรนะครับ กูก็โง่กินเหลือเกินไปต่อไป เราจะทำการไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหี้ยเกือบ ตายแล้วกู เราจะทำการฟาร์มอย่างอื่นกันนะครับซึ่งผมจะไปฟาร์ม เมลอน หรือเปล่าวะ มันคือมะม่วงนี่มันไม่ใช่เมลอนไอ้สัตว์ ไปครับเราก็ทำการขับรถไปเลยครับ ขับรถด้วยความเร็ว440 กิโลเมตรต่อชั่วโมง150ละ ไปครับตัดไปตอนนี้ผมไปถึงแล้วดีกว่ามันกินเวลาคลิปไม่ใช่ที่อะไรหรอก โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากรู้ว่านี้มันได้อะไร อ๋อ นี่ไง มันได้เคี่ยว ไปครับ ยาวไป ผมว่าฟาร์มรอบนี้เดี๋ยวผมคงต้องเอาไปขายนะครับ เอ้ย นี่ไง ได้ละอันหนึ่ง นี่มันได้ง่ายเหรอ มันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ แม่งกดยังไม่ทันจะถึง2 ทีเลย ผมฟาร์มแล้วจะเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาไปขายนะครับผม ซึ่ง มันก็มีเดี๋ยวผมไปแวะตรง อันนี้ด้วย แตงโมแตงโมแตงโม นะครับ ตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วเลยดีกว่านะครับ